มีเรื่องเล่าว่า มีกะโหลกรูปร่างคล้ายกวาง ใครที่สวมมันไว้จะเป็นร่างสถิตของอสูรเวนดิโก้ และจะกระหายเนื้อมนุษย์อยู่ตลอดเวลา เหตุการณ์เริ่มเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง เดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่หมู่บ้านมิทเทิลเลค หมู่บ้านในรัฐอัลเบอร์ตาประเทศแคนาดา ทางการได้รับรายงานพบผู้เสียชีวิตของนักเดินป่าติดๆกันหลายครั้ง โดยสภาพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดมีลักษณะเหมือนกัน คือเนื้อถูกฉีกกัดกินด้วยอะไรบางอย่าง เจ้าหน้าที่ทางการได้พยายามเก็บหลักฐานต่างๆ เพื่อนำมาประกอบการดำเนินการสืบสวน สื่อในท้องถิ่นต่างให้ความสนใจเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเจ้าหน้าที่ทางการได้เจอกล้องวิดีโอบันทึกภาพตกอยู่ในสถานที่ที่เกิดเหตุ หลังจากได้รับรายงานเจอผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งราย กล้องเสียหายบางส่วน เจ้าหน้าที่จึงทำการกู้ไฟล์ข้อมูลต่างๆจากกล้องบันทึกภาพดังกล่าว ซึ่งได้เจอหลักฐานบางอย่างที่ทำให้ทางการต้องรีบส่งข้อมูลให้กับองค์กร เอส ซี พี ในเวลาต่อมาองค์กร เอส ซี พี ได้ส่งทีมเซต้า หนึ่งพัน เข้าปฏิบัติการในครั้งนี้ มีผู้กองเดวิดเป็นหัวหน้าทีมในการปฏิบัติการ และมีลูกทีมอีก หกสิบ คน ผู้กองเดวิดได้เปิดดูคลิปหลักฐานสำคัญอีกครั้ง มันเป็นคลิปวิดีโอสั้นถูกถ่ายในเวลากลางคืน และภาพไม่ชัดมากนัก เสียงในคลิปพูดว่ามันกำลังไล่ล่าผม มันกินเนนสันไปแล้ว แล้วคิดว่ามันกำลังจะกินผม ในคลิปมีบางสิ่งกำลังวิ่งไล่ตามมา มันพุ่งกระโจนใส่ และภาพได้ดับไป ผู้กองเดวิดได้สั่งให้ลูกน้องย้อนภาพในคลิปอีกครั้งเพื่อดูสิ่งที่เขาโจมตี เจ้าสิ่งนี้มันดูเหมือนสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ และดูเหมือนว่ามีเขา แต่ภาพก็ไม่ชัดมากนัก ผู้กองเดวิดคาดว่ามันคือสาเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆนี้ ผู้กองเดวิดได้สั่งให้ทีมเขาปิดล้อมป่าสถานที่ต้องสงสัยไว้ ห้ามไม่ให้ใครเข้าออกก่อนได้รับอนุญาต และทำการกระจายติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆที่ใกล้เคียงกับสถานที่ที่เกิดเหตุ เพื่อดูความเคลื่อนไหวต่างๆ เวลาผ่านไปสองวันกล้องวงจรปิดไม่สามารถบันทึกสิ่งที่ต้องสงสัยได้เลย นอกจากสัตว์ป่าทั่วไป จนเข้าวันที่สามกล้องวงจรปิดบันทึกสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกับในคลิปวิดีโอสั้นไว้ได้ในเวลากลางคืน มันได้เดินผ่านกล้องวงจรปิดโดยในมือของมันถือซากสัตว์ที่ชุ่มไปด้วยเลือด ผู้กองเดวิดสั่งให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ต่อไปโดยยังไม่ให้ลูกทีมเข้าไปในป่า จนผ่านไปเป็นวันที่หกผู้กองเดวิดจึงสรุปสถานการณ์ไว้ว่า เจ้าสิ่งนี้มันจะออกล่าเฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้น และตอนนี้เราได้พิกัดของมันชัดเจนแล้ว และขอให้ทุกคนเตรียมความพร้อมให้ดี ในคืนนั้นผู้กองเดวิดได้สั่งให้ทุกคนเข้าประจำการและเดินสำรวจเข้าไปในป่า ทีมปฏิบัติการได้เดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนเข้าไปลึกมากแล้วได้เจอกับต้นไม้ขนาดใหญ่ มันมีโพรงกว้างที่มนุษย์สามารถเดินเข้าไปได้ ผู้กองเดวิดได้สั่งให้ทีมเข้าไปสำรวจ ทีมปฏิบัติการได้ทยอยเดินเข้าไปผ่านโพรงของต้นไม้ เจ้าหน้าที่วิลเลอร์หัวหน้าทีมปฏิบัติการได้แจ้งว่า มันเป็นโพรงใต้ดินน่าจะเชื่อมไปที่ไหนสักแห่ง เส้นทางใต้ดินที่เดินเข้าไปมันชื้น เหม็นอับ และระหว่างทางเดินลึกเข้าไปเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่า จนทีมปฏิบัติการได้มาถึงสุดทางที่เป็นเหมือนโถง บริเวณนั้นเต็มไปด้วยกระดูกมากมาย เจ้าหน้าที่วิลเลอร์ได้สาดไฟที่ติดอยู่กับปืนไปพบกับร่างของเจ้าสิ่งที่กำลังตามหา มันได้หันมามองทีมปฏิบัติการ นี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย เจ้าหน้าที่วิลเลอร์พูดขึ้นกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่ที่หัวของเจ้าสิ่งนี้ มันมีหัวกะโหลกที่มีลักษณะคล้ายกะโหลกของกวางสวมอยู่ ร่างกายเต็มไปด้วยเลือด ดวงตาที่มองทะลุจากกะโหลกนั้นสีแดงก่ำ ฟันและเล็บดูผิดรูปไปจากมนุษย์ แล้วมันพูดว่า ข้าหิว ข้าหิวมาก ข้าหนาว ข้าต้องกิน ปากของมันมีเลือดไหลซึมออกมาขณะพูด แล้วมันก็ได้เดินเข้ามาที่กลุ่มเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ระดมยิงแต่ไม่สามารถทำอะไรมันได้ มันยังคงเดินเข้าหาทีมปฏิบัติการแล้วพูดว่าข้าหิว ข้าหิว ทีมปฏิบัติการได้เดินถอยอย่างช้าๆ ทันใดนั้นมันได้พุ่งเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่คนหนึ่งด้วยความเร็ว และมันได้กระชากเนื้อเข้าปากของมันแล้วกินอย่างหิวโหย เป็นภาพที่ดูสยดสยองมาก ทีมปฏิบัติการได้ระดมยิงมันอีกครั้งแต่ก็ไร้ผล เจ้าสิ่งนี้ยังคงกัดกินเนื้ออย่างเอร็ดอร่อย ผู้กองเดวิดสั่งให้เจ้าหน้าที่ใช้ตาข่ายดักจับระบบไฟฟ้า และให้ใช้กระสุนไฟฟ้าแรงสูงยิงเจ้าสิ่งนี้ มันได้กระตุกไปมาอย่างแรง ตาข่ายชนิดพิเศษได้รัดร่างของมันจนไม่สามารถขยับได้ ผู้กองเดวิดเดินเข้าไปดูมันในระยะใกล้ๆ มันจ้องมองหน้าผู้กองเดวิดแล้วพูดว่า ข้าหิว ข้าหิวมาก ผู้กองเดวิดสั่งให้นำมันกลับไปยังไซต์เก้าหนึ่ง แต่ในระหว่างขนย้ายเจ้าสิ่งนี้ได้เสียชีวิต ภายหลังนักวิจัยขององค์กรคาดว่าเกิดจากความอดอยาก และหัวกะโหลกที่มันสวมใส่อยู่ได้หลุดออก ซึ่งในเวลาต่อมาองค์กร เอส ซี พี ได้ตั้งรหัสกับเจ้าหัวกะโหลกนี้ว่า SCP สามสองสาม และใครหรือสิ่งมีชีวิตไหนสวมเจ้า SCP สามสองสาม หรือถูกมันครอบงำจนแปรสภาพจะถูกเรียกว่า SCP สามสองสามขีดหนึ่ง รายละเอียด SCP สามสองสาม SCP สามสองสาม มีลักษณะคล้ายกะโหลกกวาง สภาพมีรอยแตกหัก ส่วนขากรรไกรล่างนั้นหายไป มีความยาว ห้าสิบห้า เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร และสูง สามสิบเอ็ด เซนติเมตร มีเขากวางคู่หนึ่งสูง สามสิบห้า เซนติเมตร ด้านหลังของกะโหลกนั้นมีช่องว่างสูง ยี่สิบห้า เซนติเมตร และกว้าง ยี่สิบสาม เซนติเมตร มีพื้นที่ภายในลึก สิบหก เซนติเมตร ช่องว่างนี้ถูกแกะสลักขึ้นด้วยมือจากเครื่องมือที่ทำจากหิน SCP สามสองสาม นั้นมีขอบเขตการมองเห็นคล้ายกับกวาง มันสามารถตอบสนองต่อสิ่งมีชีวิตในระยะ ห้าสิบ เมตรเท่านั้น SCP สามสองสาม สามารถเคลื่อนไหวได้จำกัด โดยเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ มันจะเคลื่อนหันไปมาเมื่อสัมผัสว่ามีบุคลากรอยู่ภายในห้องกักกัน หากมีใครเข้าใกล้ SCP สามสองสาม ในระยะ สิบห้า เมตร จะได้รับแรงกระตุ้นบางอย่างทำให้เกิดความคิดที่อยากกินเนื้อคนอย่างรุนแรง และใครที่อยู่ใกล้มันในระยะ สิบห้า เมตรเกิน หนึ่ง ชั่วโมง จะเกิดแรงกระตุ้นอย่างมากที่จะพยายามเอาหัวเข้าไปใส่ในช่องว่างที่อยู่ด้านหลังของ SCP สามสองสาม หากไม่สามารถปรับศีรษะของตนผ่านช่องว่างได้ บุคคลนั้นจะพยายามเอาหัวของตัวเองกระแทกกับพื้น หรือของแข็งที่อยู่ใกล้เคียงจนกว่าศีรษะจะพอดี บุคคลนั้นอาจหมดสติหรือเสียชีวิต แต่เมื่อบุคคลนั้นสวม SCP สามสองสาม ได้สำเร็จแล้ว บุคคลนั้นจะถูกจัดให้เป็น SCP สามสองสามขีดหนึ่ง ภายใน สิบ นาทีของการสวม SCP สามสองสาม ไว้ SCP สามสองสาม สอง จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างรุนแรง SCP สามสองสาม สอง จะสูญเสียไขมันในร่างกาย ขนตามร่างกายและผิวคล้ำอย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยการแตกของส่วนปลายนิ้ว ฟันงอกผิดปกติ และปลายแขนดำคล้ำ นอกจากนี้ดูเหมือนว่า SCP สามสองสาม สอง จะมีความแข็งแกร่งและทนต่อความเจ็บปวดได้ดีกว่ามนุษย์ทั่วไป การเจริญเติบโตหรือการเปลี่ยนแปลงของ SCP สามสองสาม สอง จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยจะเกิดความหิวโหยระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ นาที SCP สามสองสาม สอง จะกินแต่เนื้อมนุษย์เท่านั้น สันนิษฐานว่า SCP สามสองสาม สอง สามารถกินเนื้อชนิดอื่นได้ แต่เลือกที่จะไม่กินแม้ว่าจะมีเนื้อชนิดอื่นอยู่ หลังจากการกลายสภาพสมบูรณ์ SCP สามสองสาม สอง จะสามารถพูดภาษาของชนเผ่าอินเดียแดง ภาษาโปตาวาโทมิ และภาษาคีได้เช่นเดียวกับภาษาเดิมของ SCP สามสองสาม สอง SCP สามสองสาม ถูกเก็บไว้ในกล่องเหล็กสี่เหลี่ยมขนาด หนึ่ง เมตรคูณหนึ่ง เมตร หนา แปด เซนติเมตร ตัวกล่องเหล็กมีการติดคลื่นสัญญาณตรวจจับการเคลื่อนไหว และคลื่นสัญญาณรบกวนทางสมอง แล้วนำกล่องนี้ไปเก็บในห้องกักกันที่ทำจากคอนกรีตขนาด สิบเจ็ด เมตรคูณสิบเจ็ด เมตร ห้ามบุคลากรเข้าไปในห้องกักกันของ SCP สามสองสาม ยกเว้นเพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์ของมาตรการควบคุม บุคลากรทุกคนที่เข้าไปในห้องกักกันของ SCP สามสองสาม จะต้องมีเจ้าหน้าที่ติดอาวุธมาด้วย ห้ามบุคลากรอยู่ในห้องกักกันของ SCP สามสองสาม เป็นเวลานานเกินกว่า สี่สิบห้า นาที และการสื่อสารใดๆเกี่ยวกับ SCP สามสองสาม นั้นจะต้องเขียนหรือพูดในภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศส ในกรณี SCP สามสองสาม สามารถฝ่าฝืนการกักกัน และเกิดตัวอย่างของ SCP สามสองสาม หนึ่ง บุคลากรจะต้องอพยพออกจากไซต์เก้าหนึ่งและไซต์จะถูกล็อก หลังจากนั้นจะส่งหน่วยโจมตีระยะไกลไปทำลายร่างกายของ SCP สามสองสาม หนึ่ง และอาจจะมีการส่งบุคลากรติดอาวุธภาคพื้นเพื่อทำการกักกัน SCP สามสองสาม อีกครั้ง เพื่อนๆคิดว่าหัวกะโหลกของเวนดิโก้มีอยู่จริงหรือเปล่าคะ แต่ปีศาจเวนดิโก้เป็นความเชื่อของทางอินเดียแดงเผ่าต่างๆทั้งในแคนาดาและสหรัฐอเมริกาค่ะ เวนดิโก้คล้ายกับซอมบี้เป็นปีศาจร้ายที่อยู่ในป่า มันจะสิงผู้คนแล้วกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร แต่ Kra-Tiiam ขออย่าให้มันมีจริงเลยนะคะ สำหรับวันนี้ Kra-Tiiam ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Kra-Tiiam หมาต่างดาว Kra-Tiiam ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ